ทุกท่านพนมมือขึ้นครับ กุศลต่อไป มะยังพันเตวิ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาตา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัง
อามะปันเต
ปานาติปาตาเวระมณี
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วน ก็สัพ อิยาติปิสา โลกาสุกิตาโหทัสสัง
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ครับขณะนี้ก็เป็น พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ วิมลพระเดชธรรมเก้าประโยควัดโคกสมานคุณ พระอารามหลวงนะครับเจ้าหน้าจังหวัดสงขลา ใส่บาตรนะครับ หลังจากพิธีทำบุญตักบาตรแล้วนะครับกรมประมง ครับ ท่านผู้ว่าจะได้เป็นประธานในพิธีปล่อยกุ้งปล่อยปลาหอประชุมเปรมร้อยปีนะครับมหาวชิราวุธ โรงเรียนมหาวชิราวุธ ถวายพระพรพระสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคล ครับส่งน้ำถวายพระพร ก็ภาคค่ำก็พบกันที่บริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับพระพุทธศรีสงกรานต์นครินทร์ ก็เป็นจังหวัดสงขลาได้มาเป็นศาสนาพิธีกร มาเป็นผู้ประชาสัมพันธ์วิถีพุทธวิถีไทยโรงเรียนแจ้งวิทยาโรงเรียนการกุศลของวัดในพระษาให้กับนักเรียนจำนวนสองร้อย เจ็ดสิบแปดทุนนะครับจะมีพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน นะครับเวลาเก้านาฬิกา นะครับวันนี้ก็จะมีกิจกรรมหลายๆส่วนนะครับซึ่ง ทางโรงเรียนแจ้งวิทยาก็ได้จัดเป็นประจำทุกปีนะครับเป็นการมอบทุนการศึกษาให้กับ น้องเด็กหรือเก่งเด็กดี ตัดสายสายนะครับเวลาเก้านาฬิกา ครับก็ขอ
ดูแลนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนักเรียนนะครับหรือว่าอสนะครับช่วยดูด้วยนะครับเพราะว่านะครับแล้วก็ท่านที่มาที่หลังเชิญได้เลยครับนะเชิญไปข้างหลังนะครับนะครับนะเพราะว่าหลายท่านนะครับ มากนะครับวันนี้ก็ ทุกทุกท่านนะครับมาตั้งแต่เช้านะครับท่านที่มาทีหลังก็ขอเชิญไปด้านหลังได้เลยนะครับวันนี้ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่าท้ายไปได้เลยนะครับ ก็ขอเชิญได้เลย แล้วโดยเฉพาะดนตรีโรงเรียน โรงเรียนเทศบาลห้านะครับมา เชิญนะ ที่มาทีหลังนะครับเดินไปข้างหลังก็แล้วกันนะครับ <laughs> นี่ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่าที่อาจจะไม่เพียงพอสำหรับทุกท่านแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ นะครับตั้งแต่หัวค่ำนะครับถ้าใครมาดึกๆนะครับอาจจะไม่มีที่ยืนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอกราบเรียนไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับหลังจากนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมปล่อยปลาที่หัวเขื่อนนะครับเออสะพอนตรงนี้นะครับผม อันนี้ติดตั้งตั้งแต่เมื่อวานนะครับรู้สึกว่าเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยขอเชิญได้เลยนะครับแล้วก็ขอ